สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมคุรุสอับดุลลาฮิมกันในช่อง Bang สาม Gamer นะครับก็วันนี้ก็จะทำตามคำขอกันอีกเช่นเคยนะครับก็อันนี้ก็มีคนขอมานะเป็น add-on เกี่ยวกับพวกอ่าอาวุธอะไรพวกนี้นะมันเป็นชื่อแบบ เออนั่นแหละนะเดี๋ยวคือมันเป็น add-on พวกสไตล์อาวุธนะผมก็เออยังไม่ได้อ่านชื่อมาเลยโอเคอ่ะเดี๋ยวเราอ่ามาเริ่มโหลดกันเลยกันเลยแล้วกันนะครับโอเคขั้นแรกก็ให้คุณนะครับเข้าไปที่อ่าคำอธิบายใต้ล่างคลิปนะผมจะทิ้งลิ้งก์โหลด add-on นี้ไว้ให้นะครับเขียนว่า อ่าเอาง่ายจะเขียนว่าลิงก์โหลดแล้วก็ตามด้วยชื่อ add-on นี้ครับก็กดเข้าไปตรงลิงก์สีฟ้าตรงคำอธิบายใต้ล่างคลิปนะครับมันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้านี้นะครับโอเคนะเวลากดเข้าไปตรงอ่าลิงก์สีฟ้าที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับมันก็จะเด้งมาที่หน้าประมาณนี้นะครับก็ให้เนี่ยครับเป็น add-on ชื่อนี้เลยนะครับ A V A R I T I A นะครับ นี่นะครับก็เป็น V สิบ ภาค V สิบเอ็ด ด้วยนะครับถือว่าเป็นภาคใหม่มากนะครับอันนี้ก็กดโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ปุ๊บ โหลดไปนะครับ โอเคแล้วก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเสร็จหรือยังโอเคกดดาวน์โหลดไปนะครับ โอเคตอนนี้คือผมโหโหลดไวมากเสร็จแล้วโอเคแล้วก็กดเปิดไปได้เลยนะลองกดเปิดดูก่อนครับ มี Minecraft หรือเปล่าอ่าถ้าเกิดกดเปิดมาอย่างนี้นะครับแล้วว่าแล้วมันไม่ขึ้นเป็นไอคอน Minecraft ขึ้นมานะครับแสดงว่าเราจะต้องใช้แอปแตกไฟล์นะเห็นไหมไม่มี Minecraft นะครับมีแต่พวกแอปอื่นๆนะครับก็กดออกได้เลยนะถ้าไม่เจอไอคอน Minecraft ออกได้เลย ก็ให้คุณนะไปอ่า โหลดแอป อ่า อี เอส File Explorer มานะครับนี่ R เอ้ยไม่ใช่ E S File อาร์ เอส File Explorer นะครับซึ่งสามารถโหลดได้จาก Play Store นะครับ เข้าที่ Play Store นะแล้ว search ว่า อาร์ เอส นะครับเราก็สามารถ โหลดแอปนี้มาได้นะครับ search ว่า R เห็นนะ R R S โอเค นี่นะครับก็จะเจอแอปนี้นะครับก็กดติดตั้งมาเลยนะซึ่งตอนนี้ผมติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะเขียนว่าเปิดนะครับ ติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเข้ามาในเครื่องเราแล้วก็ให้กดเข้าไปที่ อาร์ เอส File Explorer ได้เลยนะครับ โอเคนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อเครื่องผมเนี่ยเวลาเข้ามันจะชอบเข้าช้านะครับก็เวลาเข้าครั้งแรกมันก็จะมีให้อนุญาตแล้วกองกับแล้วก็กากบาทไปนะครับก็นะท่านผู้ชมน่าจะทำกันเป็นแหละนะครับโอเคก็ อย่างต่อไปก็กดไปตรงพื้นที่เก็บข้อมูลภายในนะครับ โอเคแล้วก็ อ่ากดไปที่ดาวน์โหลดครับ หลังจากนั้นเราก็จะเจออ่านี่นะครับ A V A I เนี่ยชื่อชื่อ add-on นะครับแบบนี้แล้วก็เขียนว่า M C P P เอเนี่ย M C P E อย่างเงี้ยก็กด กดค้างไปที่ตัวไฟล์นะครับกดค้างนะครับย้ำนะว่ากดค้าง พอกดค้างเนี่ยมันขึ้นตู้รูปที่ถูกใช่ไหมครับมันก็จะเขียนตรงนี้นะครับว่าเปลี่ยนชื่อนะครับให้กดตรงคำว่าเปลี่ยนชื่อไป ทีนี้นะครับให้คุณเลื่อนมานิดนึงมันเลื่อนได้ปะ เราเลื่อนมานิดนึงนะครับหลังจากนั้นจิ้มตรงคำว่า zip นะครับนี่ตรงคำว่า zip เห็นปะแล้วเราลบคำว่า zip ออกครับ ให้เหลือแต่คำว่า mc addon mc addon นะครับคือ อันนี้ก็พอมันเหลือชื่อแบบนี้ปุ๊บก็กดตกลงนะครับ เห็นไหมนี่เป็นไฟล์สีน้ำเงินครับก็เอ้ยเป็นไฟล์สีน้ำเงินเลยไฟล์สีเทาเออแล้วก็กดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง ปุ๊บ แล้วเราก็ มันจะให้เลือกนะให้เราหา Minecraft นะครับ Minecraft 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 อันนี้นี่นี่เจอแล้ว กดติ๊กถูกตรงช่อง Minecraft นะครับ ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์ติ๊กถูกนี้แล้วกดเสมอนะครับนี่ เสมอปุ๊บ มันก็จะเด้งเข้าไปใน Minecraft แบบนี้นะครับ ก็ add-on ก็เข้าแล้วนะครับ นี่ก็เป็นการลง add-on อันนี้ง่ายๆนะครับอ่าโอเคก็เดี๋ยวคลิปสอนลง add-on แบบไฟล์ zip แบบละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมสอนอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเคก็ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันเข้ากันเลยนะเพราะตอนนี้เครื่องผมมันเข้าช้านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าแล้วนะท่านผู้ชมก็ พักผมก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องผมมันก็จะเข้าช้าหน่อยนะก็ ตัดคลิปนะเพราะมันจะได้ไวๆ โอเคจะเข้าแล้ว เข้าแล้วนะครับ โห ขนาดมันโหลดเข้าเกมมันยังช้าให้ได้นะเนี่ยโอเคมันจะเขียน import เข้ามานะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันมีมันก็จะขึ้นเป็นรูปหน้าปก add-on เข้ามานะ อ่าช้าจัง มันก็จะกลับขึ้นไปนะแล้วก็ นี่นะเป็นหน้าปก add-on เป็น add-on นี้ วี สิบเอ็ด ด้วยนะครับก็คือแบบ ถือว่าภาคใหม่มากนะ วี สิบเอ็ด เนี่ย มันจะ import มันแบบสองอันเลยนะก็คือทั้งอ่า นี่โอเคผมจะกด create new ไปแล้วกันนะ create new world มันจะเข้ามาทั้ง resource pack และ behavior pack นะครับสองอันเลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะเข้ามาสองอันเลย โอเคเดี๋ยวขั้นแรกผมชื่อ world ผมตั้งเป็นอะไรเดียไม่ต้องไม่ต้องตั้งอะไรมันตั้งมั่วๆตั้งเป็น A D D O N แล้วกันนะ ตั้งแค่นี้แล้วก็ปรับเป็น creative นะครับโหมด normal ปรับเป็นแบบโล่งดีกว่านะ แล้วก็ปรับเป็นโชว์พิกัดตายแล้วเกิดเลย แล้วก็เปิดตรงนี้ให้หมดนะครับ เปิดนี้นะครับ เปิดอันล่างแค่สี่อันนะครับ ส่วนข้างบนจะเปิดไม่เปิดก็ได้นะครับ ซึ่งผมไม่เปิดดีกว่าเดี๋ยวมัน lag นะครับ เคมคีเคมคีเนี่ย Cave and Keep เออ keep เป็นตัวนี้เปิดแล้วกันนะ โอเค ต่อไปก็ไปตรง Resource Pack นะครับนี่ นะที่ผมกดไปสีเขียวๆนี่นะครับ กดตรง Resource Pack กดบวกนะครับ ตรง My Pack นะครับปึ๊บ ถ้าเห็นเป็นสีเขียวๆนะครับแสดงว่าผมกดนะครับ นี่แล้วก็จะเจอเป็น add-on อ่านี่ครับ วี สิบเอ็ด นะครับ ก็กดคลิกตรงนี้หนึ่งทีเห็นปะ กดคลิกเข้าไปตรงนี้หนึ่งทีแล้วเราก็กดตรงคำว่า เอ ซี ที ตรงนี้นะครับ นี่ที่เป็นสีเขียวๆเนี่ย มันก็จะทำการใส่เข้าไปนะครับ นี่นะตรงนี้ละโอเคก็กดเข้าไปอีกอันหนึ่งนะครับ บวก แล้วก็จะเห็นว่ามันมีอันนี้อีกอันหนึ่งตรง Behavior Pack ก็ใส่ด้วยใส่สองอันนะครับ กดสีเขียวเหมือนเดิม ตรงนี้ที่เป็นสีเขียวกด continue ไปนะครับ โอเคทีนี้ก็กดตรงนี้เห็นไหมก็จะเห็นว่ามันเข้ามาแล้วนะก็มีจุดสีเขียวขึ้นแล้วแสดงว่าโอเค add-on เข้าแล้วนะครับ ก็ ตรง Resource Pack ก็เข้าแล้วเช่นกันนะเพราะเมื่อกี้เราก็ใส่ไปแล้วเห็นไหมขึ้นจุดสีเขียวเหมือนกันนะตรง Resource Pack ก็กด create ไปได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะต้องรอจนมันเข้าไปก่อนนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะตัดคลิปแล้วกันเพราะเครื่องผมมันเข้าช้านะครับยิ่งใส่ add-on นี่จะใช้ยิ่งช้าหนักนะโอเคเวลาเข้ามาก็จะประมาณนี้นะเวลาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็กดเข้าไปที่ช่องช่องเก็บของเราได้เลยนะครับแล้วก็ ให้เราไปตรงช่องดาบนะครับเราก็สังเกตว่าจะมีธนูอันใหม่เข้ามานะครับ นี่มีธนูอันใหม่มาแล้ว แล้วก็มีชุดเกราะอันใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ นี่เห็นไหมเป็นชุดเกราะที่แบบมีหน้าตาแบบก็เท่ดีนะ infinity อะไรเนี่ยอ่าใส่ไปนะครับ โอ้ชุดเกราะเวลาใส่แล้วสวยเลยนะครับ สวยเลยนะ ใส่ไปหมดครับ โอ้เวลาใส่ครบรู้สึกว่า วิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วเลย แล้วก็แบบมันเหมือนมีออร่าออกมาจากตัวเราด้วยนะเท่นะเท่อุ้ยแหลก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  นี่ มีเหมือนมีออร่ามาจากตัวเราด้วยนะครับ โอ้เราตีแรงได้ไหมลองดู เราตีอู้กระโดดสูงด้วย โอ้ ทีนี้เข้าวัวซะหน่อย นี่โอ้โหเราไม่ได้ช่วยตีแรงนะแต่เราลองเราลองอ่าให้มีม็อบอะไรมาตีเราหน่อยดีกว่านะมาเดี๋ยวเราลองดูอย่างอื่นด้วยนะครับ มันจะมีขวานใหม่ pickaxe ใหม่ hoe ใหม่พลั่วใหม่อะไรต่างๆนานาโหเข้ามาโคตรเยอะนะไม่ว่าจะเป็น ขวานเป็น pickaxe เป็นเป็นอะไรพวกนี้นะโอ้โหโคตรจะเยอะนะครับ มีครบหรือยังเดี๋ยวผมดูดิครบหรือยังครบครบครบโอเคน่าจะครบแล้วนะครับสำหรับพวกอาวุธนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีมากกว่านี้ไหมนะครับน่าจะครบแล้วนะ อันนี้น่าจะกดย่อได้ไหมแล้วก็กดค้างปะ ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ โอเคเดี๋ยวก็ไปทุบปกตินะครับเดี๋ยวอ่า อะไรดีกัน เนี่ยอันนี้มันก็จะมีไอ้พวกอะไรต่างๆผมไม่แน่ใจนะว่ามีไว้ทำอะไรนะพวกนี้ลองโยนดูดิ ส่วนผสม craft หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับมันจะมีเนี่ยเนี่ยตรงนี้โคตรเยอะเลยผมก็ไม่รู้มันคืออะไรบ้างนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แต่แบบที่มันมีมาให้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเลื่อนตรงนี้ดูนะว่ามันมีอะไรอีกไหมนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับว่าโอเคเราไม่ได้ขาดตกอะไรไปใช่ไหม โอเคมีไหมมีไหม เออ เอาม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 า อ่านี่ครับเราขาดดาบไปอันหนึ่งนะครับ ดาบดาบดาบออกมาปุ๊บ มีอะไรอีกไหมครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับตอนนี้อ่ามีดาบอันนี้ด้วย โอเค น่าจะครบแล้วนะครับก็โอเคครบแล้วแหละนะไม่มีอะไรแล้วโอเคแต่อย่างแรกเนี่ยเราจะมาธนูนี่มันมันมันยิงได้อยู่แล้วไหมเดี๋ยวผมลองก่อน ฮะ ธนูยิงได้ดูไม่ต้องชาร์จท่านผู้ชม โคตรโกงไม่ไม่แต่มันไม่มีเป้าเล็งนะมันไม่มีเป้าเล็งขึ้นมาให้นะครับ แต่คือแบบยิงเลย ยิงเลยนะครับ โคตรโกงผมบอกเลยนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาลองกับ damage เวลาโดนตีกันเลยนะว่าชุดเกราะมันจะป้องกันได้แค่ไหนนะครับโอเคผมลืมไปอย่างนะมันมีนี่ด้วยนะครับมันมีอ่าเป็นโต๊ะ craft อันนึงนะว่าใช้ craft ของได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะ craft นะ G I V E เป็นวรรค at P เป็นวรรค A V R A V A R I T I แล้วก็ A แล้วก็จุดสองจุดแบบนี้นะครับแล้วก็ D แล้วก็ไอ้นี่ครับมันจะมีเป็น คล้ายๆโต๊ะ craft นะครับเราสามารถใช้แบบ craft ของได้นะครับ มันก็จะเสกมานะครับ อันนี้ก็ต้องเสกเอานะเพราะผมยังไม่เห็นนะว่ามันมีอยู่ในตัวนะครับก็เสกเอาแล้วกันนะทำตามผมไปเลยนะกันนะครับแล้วก็ เขียนนะโอ้ยแหลกๆโอ้ยกดอะไรเองแกแล้วก็ table นะครับ อ่าประมาณนี้แล้วก็เสกมาได้เลยนะฮะ คัดลอกไว้ด้วยแล้วกัน เผื่อต้องพิมพ์ใหม่ ปุ๊บ เราก็จะได้เป็นโต๊ะ craft table มาอันหนึ่งนะเป็นนี่เป็นเป็นโต๊ะ craft แบบนี้นะครับ ก็มันก็จะบอกสูตร craft ในการ craft ของนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะบอกนะว่าอ่า craft โอเคผมปรับเป็น survival ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เห็นนะครับ โอเคก็ปรับเป็นทับ G A M E M O E S โอเค ผมจะคลิกก็แบบไออ่าเป็นไงครับ โอเคครับ อ่ามาสิครับของ อ้าวมันไม่บอกเหรอ ผมว่าน่าจะบอกนะ อ๋อหรือผมไม่มีของหรือเปล่าอันนี้ผมขอลองเอาวัตถุดิบมา เมื่อกี้ผมน่าจะไม่มีวัตถุดิบนะ มันก็เลยไม่ขึ้นให้เรา craft นะ ผมลองเอามาดิ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมันใช้งานอะไรยังไงนะ ก็ เพิ่งลองนะเหมือนกันนะครับ เอ่อ วัตถุดิบน่าจะมีแค่นี้ปะ มันมันจะมีบล็อก enchant อีกอันหนึงเปล่าผมจำไม่ผิดอะ จะมีบล็อกอีกอันหนึ่งเป็นบล็อก enchant อะ ไม่มีแล้วนะครับ หาไม่เจอละ อันนี้มันเหมือนจะอัดเป็นบล็อกได้ปะ นะ เอา เอาอ่าไอโต๊ะ craft ปกติมาดิ
ถ้ามูดลงนับเรื่องของเรื่องอะไร
อัดเป็นบล็อกได้หรือเปล่า อุ้ยอัดเป็นบล็อกได้จริงด้วย มาซะหน่อยดิ อุ้ยบล็อกบล็อกใส่ลุงเหรอครับเนี่ยบล็อกอะไรเนี่ยอุ้ยเท่อะเออโอเคเดี๋ยวผมลองปรับเป็น survival จริงนะแล้วดูที่มันจะ craft อะไรได้บ้าง ปรับเป็น S นะครับ game mode S โอเคเราลองอู้ก็โดดแรงเกิน นี่นะมันก็จะขึ้นของ craft มาให้อย่างนี้นะถ้าเรามีแบบอ่าอุปกรณ์ในตัว craft มันก็จะขึ้นมาให้นะแต่เราต้องมีวัตถุดิบก่อนนะถ้ายังไม่มีวัตถุดิบมันก็จะไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องเอาวัตถุดิบมาก่อนนะแต่ผมก็โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวโต๊ะ craft ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะครับโอเคงั้นต่อไปเนี่ยเราจะลองให้ Iron Golem ตีเราดูนะครับว่า อ่ามันจะแรงแค่ไหนครับ อ่า I R O N R สิ แล้วก็ L E M โอเค เราจะ summon มันออกมานะครับ โอเค ลองตีมาดูนะครับ โอ้ Iron Golem ตีไม่เข้าเลยนะครับ Iron Golem เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตีแรงมากๆ สามารถตีผู้เล่นครั้งเดียวตายได้นะครับ แต่ เกราะนี้นะครับ มันทำให้ตีไม่เข้านะครับ ได้เสียงได้ยินเสียงไหม เหมือนเราเป็นอมตะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราลองดาบตี Iron Golem ดูดีกว่านะ เอาดาบเบาก่อนนะครับ นี่ ฮะ อันนี้ดาบเบาเหรอเนี่ย ไม่ใช่ดาบเบานะผมน่าจะคิดไปผมลองลองเสกใหม่ ผมจะเอาดาบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีห้าทีหกทีเจ็ดทีเฮ้ยแปดทีเก้าทีสิบทีสิบเอ็ดทีสิบสองที โอ้อันนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่นะครับ อันนี้ เฮ้ยทำไมแรงจังวะเนี้ย ถ้าแรงขนาดนี้ผม summon อ่า ผม summon Wither เลยดีกว่านะครับ ลองกระดาบอีกอันหนึงนะดาบที่ว่าผมตี Iron Golem ทีเดียวตายอ่ะ W I T H E R มันจะใช้ดาบที่ตีกระทืบ Wither นะครับวันนี้จะตายไหมเพราะเรากระโดดสูงอยู่แล้วนะครับน่าจะกระโดดตี Wither ทันนะ เดี๋ยวเราจะให้ Wither มายิงเรามาก่อนนะครับว่า เป็นไงบ้าง ผมคิดผิดว่ะไม่น่าจะถึง อ่ะเราได้โอกาสลองธนูพอดีเลยนะครับ แต่ธนูมันไม่มีที่ให้เล็งนะยิงยากมาก โอ้ทีเดียวตายคุณผู้ชม แรงเกินนะอย่างนี้ก็แรงเกินนะครับทีเดียวตายนี่ผมโอ้โหสุดยอด แรงเกินไปเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองเอาธนูมาใช้กับ iron golem ดีกว่า ธนูนี่มันไม่มีตุ่มไม่มีตัวติ๊กตรงกลางมาให้นะถ้าเราอยากจะได้ต้องเปิดเองนะซึ่งมันทำให้เรายิงยาก หนึ่งที สองทีโอ้ธนูก็แรงใช่กัน ธนูยิงเข้าครั้งหนึ่งอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าหัวใจนะก็ยิงผู้เล่นทีเดียวตายอ่ะเออ อ่าแล้วผม จะลองยิง Wither ดูนะครับผมปรับเป็นเค โอเคนะท่านผู้ชมผมก็จะมาโอ้ ไอ creeper นี่เข้ามากวนอีกแล้วเดี๋ยวจะมาลองพวกอาวุธพวกนี้กันดูนะครับอันนี้ hoe โอ hoe มันใช้ทำอะไร hoe มันใช้กับ hay bale ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวอันนี้เราจะลองใช้กับดินดูนะครับเป็นพลั่วนะครับ โอ้โหไวอย่างกับโหมดครีเอทีฟนะครับพลั่วเนี่ยขุดไวอย่างกับโหมดครีเอทีฟเลยนะ นึกว่าโหมดครีเอทีฟมาเองนะดูดิ เห็นปะ ไวมากนะพลั่วนั่นแหละมันเป็นระดับสายรุ้งเลยนะโอ้โหโคตรแรง อะไรที่เป็นแบบหน้าตาเป็นไงผมก็ชอบเรียกมันอย่างนั้นครับ โอเคก็อันนี้เป็น pickaxe นะเป็นอ่า โวโวอะไรนะโวอะไรสักอย่างลองกดย่อแล้วกดดูดิได้ไหม ไม่ได้นะผมจำไม่ได้แล้วทำยังไงโอเคช่างมันเถอะอ่า โอ้โหอันนี้ก็ไวเหมือนโหมดครีเอทีฟมาเองเหมือนกันนะไวมากนะครับดูดิ ไวจริง ไวมากไวเกินไปแล้วเดี๋ยวเราจะลองกับไม้บ้างนะครับ ไม้ไม้ไม้เปลี่ยนตรงนี้อันนี้เป็นการใช้คำสั่งทับ fill นะครับซึ่งของท่านผู้ชมจะไม่เหมือนผมนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องพิมพ์ตามนะครับ L O G นะเพราะพิกัดมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ล็อก เอาเป็นสัก สี่แม่งนะ โอเคแล้วลองตัดไม้ดูนะครับ ไม้ไม้ไม้อ่ะ ตัดเหมือนในโหมดครีเอทีฟท่านผู้ชมอืม เหมือนในโหมดครีเอทีฟนะก็ถือว่าใช้ได้ เราลองกับ hay bale บ้างครับ เฮเบล hay bale เขียนยังไงวะ hay bale ใช่ไหมก็ H A ใช่ปะ จริงด้วย เฮ เฮบล็อกเหรอ โอเค เราจะเอาอ่าไอ้นี่นะครับ hoe มาตัด hay block ดูนะครับ อ้าว ผมจำไม่ได้แล้ว hoe มันใช้ hoe มันใช้กับอะไรวะผมก็ ไม่ค่อยแน่ใจนะเพราะว่าปกติผมก็ไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดอะไรมากมายนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสคริปต์นี้ก็ขออ่าจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ประมาณนี้นะธนูนี่โคตรแรงเลยนะดูดิ แถมลูกกระสุน infinity ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งกระสุนให้ดูนะ ในตัวผมไม่มีกระสุนนะครับ นี่ครับ ยิงได้นะ แถมไม่ต้องรอโหลดด้วยโคตรโกงแน่นอนนี่โกงเกินแถมแรงด้วยนะ แต่เราสามารถปั๊มลูกธนูได้ด้วยนะครับ คือถ้า เก็บได้อย่างนี้ผมว่าปั๊มลูกธนูสบายนะ โอเคโคตรดี โอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดผมรีวิวส่วนไหนขาดไปอะไรไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็ ผู้ชมก็ลองไปหากันดูได้นะ เพราะว่า นะครับเผื่อผมรีวิวตรงไหนขาดนะ เพราะ addon นี้ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ โอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้าครับ